โอ้โหนี่ตีหน้าแตกเลย
อะไรอ่ะ
ทีผู้หญิงเนี่ยป้อนเลยเคยป้อนนะมั่งไหมเคยทำให้มั่งไหม
โอเค
ฮะ
ก็โตแล้วก็ป้อนเองไอ้แกะเองมั่งดี เอา อย่าทำตัวอย่างนี้นะ โตแล้วยังมาให้ป้อนนี่เป็นน้องเป็นนุ่งก็ป้อนกัน นี่ คิดดูนะไปกินที่ไหนก็ตลอดพี่ถูกแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ต้องแล้วกินเองดีกว่า
เปลือกเอาออกมา ล้อเล่นนี่ปอกอย่างดีแล้ว
ไหน
แหม อ้าว
โอ้ยแม่งตกด้วยเลยไอ้เหี้ย
โอ
โอ้โห ตก้ไปตั้งไกลเลย
พี่ถูกแล้ว
ดีพี่ไม่หิวแล้ว อุ้ยไอ้ที่เมาพอดี
เฮ้ยแต่พี่ถูกแล้ว แม่งทรายอ่ะ
ตายดิ
เฮ้ยนี่มันเข้ามาเอาใหม่ได้ไหมอันนี้มันเข้ามา
แล้ว บุ๊กด้านแล้วงานนี่ต้องสองช็อตแล้วนะ